พร้อมเลยนะพี่ออฟเริ่มได้เลยค่ะ
ไม่ฝากกับ
คุณบอกกันนะคะนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา InThe8ight ค่ะ
แนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำตัวแล้วแนะนำเบอร์
ดังๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่ม
อะไรมา
สวัสดีค่ะแพรค่ะ GL3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ GL11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟกัส GL2 ค่ะ สวัสดีค่ะ บัว GL5 ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจัน GL9 ค่ะ สวัสดีค่ะขมิ้น GL13 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ GL10 ค่ะ สวัสดีค่ะแซนนี่ค่ะ GL8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ มินี่ GL4 ค่ะ
สวัสดีค่ะแซนนี่ค่ะ GL16 ค่ะ
สวัสดีค่ะวุ้นค่ะ GL15 ค่ะ
สวัสดีค่ะบอมมี่ค่ะ GL14 ค่ะ สวัสดีค่ะ ยูยี่ค่ะ GL7 ค่ะ
สวัสดีค่ะพันนาย GL1 ค่ะ
สวัสดีค่ะนิต้านะคะ GL6 ค่ะ
เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ค่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าขอเป็นตัวแทนน้องๆละกัน รู้สึกว่าทุกคนอะเต็มที่มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนน่าจะตื่นเต้น เพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราเลยที่เป็นงานของเรา
ครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสในการแบบว่าโชว์ร้องให้กับคนดูได้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่ทุกคนมาแล้วก็มาฟังเสียงร้องของพวกเราเนาะแต่ละเพลงของพวกเราเนี่ยก็แบบมีความเป็นตัวของพวกเราทั้ง 16 คนเลยค่ะ ใส่ความน่ารักใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลงค่ะ
คือเป็นเพลงเปิด
เป็นเพลงแรกค่ะก็คือชื่อเพลงเฮยแกค่ะ ก็เป็นแบบทั้ง 16 คนค่ะ แต่ว่ายังไม่มีเท่ายังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก2เพลง
ใช่ครับน้องๆวันนี้เป็นการเปิดตัวด้วยนะวันนี้เป็นการจับหมายเลขของตัวเองด้วยแต่ละคนได้หมายเลขอย่างที่ตัวเองคิดไว้ไหมครับ
อุ้ยจริง ๆ เราไม่ได้คิดอะไรกันไว้เลยเนาะใช่ค่ะคืออาจจะมีใครมีเลขแบบว่านำโชคหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ใช่ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลขมันก็ everything happen for a reason มันก็ต้องเป็นเลขของเรา มันก็ต้องเป็นเลขนำทางเราใช่ทุกคนก็happy ค่ะพอใจ
เด็กๆได้ต้องได้แบบว่าเขาเรียกว่าศิลปินนะที่แบบดังๆเนี่ยมาร่วมในการสื่อสารด้วยความรู้สึกเป็นยังไงตื่นเต้นหรือว่ากลัวกับพี่ๆเขาไหมครับในการที่จะ take โชว์เราเนี่ย
ไม่กลัวสิ
ไม่กลัว
ไม่กลัวสิ
ตื่นเต้น
พร้อม เรียกว่าพวกเราพร้อมละกัน
ใช่ค่ะ
อันสุดท้ายแล้วกันครับอยากให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงรายการนี้แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
ให้งานกันค่ะได้
น้องแล้วลงมา
เชิญ
ค่ะ ก็อยากจะขอฝากพวกเราทั้ง 16 คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากติดตามนะคะ ทุกวันพุธ2ทุ่ม5นาทีทางช่อง Workpoint 23 ค่ะ และทางช่อง True กด 333 และช่อง True Vision Now สามารถรับชมพวกเราได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วก็เปิดโหวตแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะโหวตให้กับพวกเราทั้ง 16 คนด้วยนะคะ ทาง www in the 8 ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องการรถพอยก็ขยับตัวได้ค่ะ
ของพอยนะคะของพอยเอ
พี่ก็ใส่หมวกหล่อๆค่ะ ไปค่ะ ดุกดิกได้ค่ะ
ขยับ
ได้ค่ะ
ดูมีอะไร
มีอะไรนะ
ได้เลยค่ะ
ที่เดิมเหรอคะ
อะไรนะคะ
ที่เดิมเหรอคะ
ว้าว
ขอบคุณนะคะ
ภาพนิ่งก่อนไหม
อะไรนะอะไรนะ
ภาพนิ่งก่อน
ค่ะ
ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่งกล้องวงจรปิดไอ้กล้องบนนะลูก
โอเคค่ะ
ยิ้มเก๋เก๋กล้อง
หนึ่งสองสามแชร์
มีอะไรดูมีอะไร
โอเค